ราศีธนูค่ะสำหรับการงานของชาวราศีธนูนะคะ ใครที่กำลังอยากจะย้ายงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ย้ายไกลจากที่เดิมมากนะ แต่จะเป็นแบบว่าตึกข้างๆ หรือว่าตึกเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคนละชั้น สำหรับใครที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานหลายอย่างเนี่ยพร้อมๆกัน แนะนำนิดนึงว่าในช่วงนี้ให้รอบคอบกับการงานให้มากๆสักนิดนึงค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะทำงานผิดพลาดได้นะคะสำหรับการเงินค่ะ การเงินนะคะ มีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้อาจจะเสียเงินไปกับการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เสียเงินไปกับการซื้อของกินอร่อยๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนเลยนะคะ ก่อนจะใช้เนี่ยคิดให้ดีก่อนว่าเราชอบสิ่งสิ่งนั้นจริงๆไหมแล้วค่อยซื้อ มันมีเกณฑ์ว่าเราจะเสียเงินซื้อไปแล้วเนี่ยจะมานั่งเสียดายเงินทีหลังค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบคนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจหรือว่ามาเคาะประตูใจเรานั่นเองค่ะสำหรับคนที่พร้อมเนี่ยบอกได้เลยว่าก็ลุยกันไปได้เลยค่ะ ก็คือคุยกันไปได้เลยเต็มที่เลย มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนากันได้นะคะ คนมีคู่ค่ะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คืออาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเสียความรู้สึกได้จนเขาแบบอยากจะเดินแยกออกจากเรามาเลยนะคะ วิธีแก้ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปใส่ใจความรู้สึกคนอื่นให้มากกว่าตัวเองนิดนึงนะ จะทำให้ปัญหาเนี้ยแก้ลงไปได้ค่ะ เพราะว่าเราจะไปแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง จะไม่เอาตัวเองมาก่อนคนอื่นค่ะสำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะ น้ำหนักจะขึ้น หนึ่งถึงสอง โลนะคะ แล้วก็จะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนคนจะไม่สบาย แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบไม่สบายหนักนะคะ แค่รู้สึกว่าจะไม่สบายเท่านั้นเองค่ะ